สบายจงปรบมือครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ ทางชมรมเรานะคะ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในทางชมรมลีลาศที่จะมา สนับสนุนกันเป็นทางการนะคะ ค่ะ แล้วก็พอดีตรงกับ เนื่องในโอกาสพิเศษ
เกษียณอายุราชการของอาจารย์รัตนานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นการเกษียณของอาจารย์รัตนา ทางชมรมลีลาศรวมใจชนจึงได้จัดเลี้ยงส่งพร้อม มอบดอกไม้ ขอเรียนเชิญอาจารย์รัตนาด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญอาจารย์รัตนา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อาจารย์ของเราอาจารย์เสริมพันธ์นะครับจะเป็นผู้มอบดอกไม้
ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ด้วยค่ะ ขอเรียนดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกไม้ ขอเรียนเชิญดอกไม้ด้วยค่ะ
ดอกไม้สุดสวยของเรากำลังถือมาครับ
ค่ะ
เจ๊สมจิตของเรานั่นเอง
ค่ะ ลูกศิษย์ก้นกุฏิค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์รัตนานะครับ
ค่ะ
ในวันเกษียณอายุราชการ
มีอีกหนึ่งช่อนะคะ สวยงามมากค่ะ จากน้องเอี้ย ใช่ไหมคะ และทางชมรมรวมกันนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
มองกล้องนะครับ
นะคะ ถึงเกษียณแล้วก็ยังมองเหมือนประมาณ 50 อยู่เลย ขอเรียนเชิญอาจารย์รัตนากล่าวคำเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ
ขอเชิญเรียนเชิญอาจารย์รัตนากล่าวสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีต่อพวกเรานะครับเรื่องในโอกาสที่เรามา พบปะสังสรรค์กันในวันนี้และเกษียณอายุราชการครับเชิญเชิญนะครับ
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เสริมพันธ์นะคะ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านในที่นี้ รู้สึกปลาบปลื้มและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกๆคนมากค่ะ ไม่เคยนึกเลยว่าจะถึง 60 แล้วยังคิดว่ายังไม่ถึงอะค่ะ แต่ความฝันก็เป็นจริงคือ จะได้พักในหน้าที่การงานนะคะ ตอนที่ทำงานอยู่เห็นพี่ๆเขา มีวันเกษียณอายุ ใจเราก็นึกว่า พี่เขาอยู่ได้ยังไงนะ เก่งจังเลย แต่พอเรามานึกถึงตัวเองที่มายืนณจุดนี้ที่วันเกษียณอายุราชการ เราก็เก่งเหมือนกันแฮะ นึกอย่างนี้จริงๆค่ะ แล้วพอที่โรงเรียนพี่น้องๆเขาบอกพี่เก่งจังเลยนะอยู่ถึงเกษียณอายุราชการก็เลยบอกน้องๆว่าตอนก่อนพี่ก็นึกเหมือนน้องอย่างเงี้ยว่าคนที่ทำงานอยู่ถึงเกษียณอายุราชการเนี่ยเก่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องๆก็เก่งเหมือนพี่พี่ไปยืนคอยน้องก่อนนะคะ แหมรู้สึกตื้นตันใจมากเลยพูดอะไรไม่ค่อยถูกเลยแล้วให้พูดเล็กๆน้อยๆพูดไปตั้งเยอะแล้วนะคะขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะและเป็นการเปิด พบปะสังสรรค์นะคะเป็นครั้งแรกทางชมรมเราและจะเป็นการ จะจัดการเป็นเดือนละ1 ครั้งนะคะตามความเหมาะสมและจะกำหนดการวันเสาร์และจะแจ้งให้ทราบว่าเป็นเสาร์ที่เท่าไหร่ของเดือนนะคะ
ของเดือนถัดไป ครับ
ส่วนตอนนี้เราจะขอเรียนเชิญอาจารย์เสริมพันธ์นะคะขึ้นมากล่าวคำเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับลูกศิษย์นะคะ รวมทั้งลูกศิษย์ รุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นซ่าทั้งหลายนะคะ
เชิญครับอาจารย์
สวัสดีครับทุกท่าน ไม่กล้าบอกเล็กน้อยไปโฆษณาจัดงาน <laughs> บอกแล้ว เราจะจัดงานลีลาศเป็นชิ้นเป็นอันนะครับวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับศาลาเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ไม่ มองทุกคนเนี่ย
ได้โอกาสโฆษณาขายบัตรไปในตัวเลยค่ะ
โฆษณาขายบัตรนะครับใครมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ บอกไปเลยวันที่เสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ ผมตั้งใจว่าจะจัดบิ๊กแบนด์วงใหญ่จะได้ไม่ได้ยังไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็ผู้หญิงตามเดิม นะครับ แต่ผมตั้งใจจะเอา
สาธุขอให้ผ่าน
วงใหญ่มาเล่นนะจะได้ไม่ได้ยังไม่รู้ผมกำลัง ติดต่อพวกอยู่ ถ้าไม่ได้ก็เป็นผู้หญิง แต่แน่นอนที่สุด วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ เราจะใช้ชื่องานลีลาศครั้งนี้ว่าเหมันรันจวน เหมันรันจวนให้มันมีสีสันหน่อยมันจะเข้าฤดูหนาวแล้ว
สายเดี่ยวเสียวเสื้อเดือได้ไหมอาจารย์ ไม่ต้องใส่ขนมิ้งมาใส่สายเดี่ยวมาก็ได้
ผมสังเกตดูนะตั้งแต่เราเปิดงานมาเนี่ยครั้งแรกเราเปิดด้วยนัดพบใช่ไหม ครั้งที่สองเราเปิดด้วย
เอาไว้
รักรันจวน ครั้งที่สามเราเปิดด้วยคาวบอยไนท์ ครั้งต่อมาเราเปิดด้วยพิงค์แพนเตอร์ ผมไปงานวันก่อนของสารช่างไม่มีคนใส่หน้ากากเสือมาด้วย <laughs> มีคนใส่หมวกคาวบอยมาด้วย ผมก็เลยว่าเราจัดครั้งนี้เราจะเอาเห มารันจวนต้อนรับฤดูหนาวนะครับนั่นเป็นเรื่องที่ผมประกาศข่าว สำหรับอาจารย์รัตนาผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ อาจารย์รัตนาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มชีวิตเพิ่งจะเริ่มนะ เหลืออีก5 วันเกษียณเนี่ย ชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้น ผมได้เกษียณมาแล้ว17 ปีนะฮะ มันก็สนุกสนานอยู่กับพวกเราอย่างเงี้ย นะครับวันนั้นเดี๋ยวจะหมด ความห่วงใยกันหมดแล้ว จะขอ ให้ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านอยู่ที่ชมรมข้าราชการบำนาญ ระดับผู้ว่าระดับผู้ตรวจราชการกรมกระทรวงเนี่ย เกษียณแล้ว 16-17 ปีไม่ถอดเครื่องแบบบางคนว่าตัวเองมีสายสะพาย ผมเนี่ยทุบโต๊ะใส่กันเลยผู้ว่าผมไม่สนนะ ก็ถอดเสื้อกันหมดแล้ว นะครับ นี่เราจะเลี้ยงรับรองผู้เกษียณปีนี้วันที่ 21 ตุลา ทั้งหมดเกษียณปีนี้ 193 คน ผมเชิญไปแล้ว 60 กว่าคน เราจะเชิญต่อเราจะเลี้ยงตรงนี้ สำหรับ ลีลาศของเราเนี่ยอายุยืนยาวมาหลายปีนะ เพราะผมนับจากชนิดาเนี่ยก็3 ปีแล้วนะ จะ3 ปีแล้วชนิดาเนี่ย ถ้าจะนับจากอาจารย์รัตนาพวกหน่อยเนี่ย 4-5 ปีแล้วนะ แก่ที่สุดก็ไอ้หมวยอ่ะ ไอ้หมวยอ่ะกัญญาไอ้หมวยคุณจิ๋มเนี่ยแก่ที่สุด 5-6 ปี คุณจิ๋มนี่มาครั้งแรกปวดเข่าปวดข้อ เดินมาได้กระยอกกระแยก จับนิดจับหน่อยก็บ่นปวดนู่นปวดนี่ พอ3 ปีให้หลังไอ้จิ๋มปลอเลยนะครับอันนี้ผมอยากจะบอกไว้การมาลีลาศพวกเราอย่างวันนี้ เราถือว่าเรามาเต้นแรงเต้นกากันนะครับเรามาสังสรรค์เจอกัน ใครอยากเต้นไงเต้นไม่ว่ากันเพราะเราซ้อมมาหนักแล้วสัปดาห์ละ4 วันมันหนักแล้ววันนี้ถือว่า มาเต้นแรงเต้นกาใครจะร้องเพลงอะไรก็ร้องไปสนุกสนาน ก็อย่างลูกจันทร์บอกตะเกียผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจว่าจะพวกเรามาสนุกเนี่ยเดือนละครั้ง เราไม่ต้องไปเสียเงินให้ใครหรอก ใครอยากกินอะไรก็ซื้อมากินกันตรงนี้นะครับ คิดว่าเราจะทำเรื่อยไป นะครับตรงนี้เดือนละครั้งหรือแล้วแต่พวกเราว่า จะเอายังไง ปล่อยไปก็จะยืดไปก็ได้หรือมันห่างไปจะ รวบมาเดือนละ2ก็ได้เราไม่ว่าเพราะตรงนี้ ในฐานะที่ผมยังอยู่ข้างบนเนี่ยเราน่าจะใช้ได้ฟรีอยู่ตลอดกาลนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียอะไรมากมายเพราะว่าชมรมการบำนาญเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะ เรียนอาจารย์รัตนานะครับ ชีวิตอาจารย์เพิ่งจะเริ่มต้นภายอีก5 วัน ขอให้อาจารย์ตั้งสติให้ดีอย่าไปยึดติดกับอะไรนะครับเกษียณแล้วถือว่า ตัวเบาแล้ว คนยังไม่เกษียณเนี่ยอยู่ลำบาก ยิ่งระยะเนี้ยทำตัวยากมากลูกน้องผมหลายคนผมไปเยี่ยม ปกติเขาไม่ไปเยี่ยมกันหรอกเพราะคนหน้าเก่าขึ้นไปลูกน้องมันไม่ชอบ เพราะบางคนเนี่ยรับราชการอยู่ดุกับมันมากมันไม่ต้อนรับมันแต่ผมต้องขึ้นไปทุกแห่งอะสารกลางผมขึ้นไปก็ยังไหว้ผมอยู่เพราะเราถือว่าเป็นเพื่อนกัน เพราะนั้นตัวนี้สำคัญมาก คนเป็นเพื่อนร่วมงานเราเกษียณแล้วเราไปเยี่ยมใครก็ได้ นะ ก็หน้ามาอาจารย์ก็เลยขึ้นอธิบายไม่สบาย อาจารย์น่ารักมาตลอด <laughs> ก็ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย เอาความ ระเบียบต่างๆทิ้งเสียหมด ทำตัวให้ว่างเปล่า